ออกเดินทางแล้วค่ะ เราเดินทางถึงสนามบินนานาชาติอินชอน ซึ่งเป็นสนามบินที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยและได้รับมาตรฐานระดับโลก โปรแกรมที่เราพักในครั้งนี้ เป็นแบบ 5 วัน 3 คืน มุ่งหน้าทั้งโซลแล้วก็โซล็อกซานค่ะ ระหว่างทางก่อนจะถึงเกาะนามิ แวะทานอาหารกลางวันกันก่อน เรือข้ามฟากสู่เกาะนามิ เกาะนามิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โรแมนติกแล้วก็โด่งดังมากๆของเกาหลีค่ะ ก็ดังจากหนังแล้วก็ซีรีส์ทั้งไทยแล้วก็เกาหลี เกาะนามิจะ ไร้มลพิษ การเดินทางต้องลงเรือไป เหมาะกับการมาปิกนิก แล้วก็เดินเล่น เลือกมุมถ่ายภาพได้เลย สวยๆทั้งนั้น รูปปั้นคู่รักตามรอยซีรีส์เรื่อง Winter of Song ก็ยังเป็นมุมถ่ายรูปมุมโปรดของใครหลายคนอยู่ค่ะ อีกมุมหนึ่งที่ไม่น่าพลาด ก็คือการถ่ายรูปกับแนวต้นสนที่เรียงรายอย่างสวยงาม แม้แต่ก่อนกลับก็ยังมีมุมให้ถ่ายรูปเอาไว้สวยงามมากค่ะ แล้วก็ได้เวลาอาหารเย็น ค่ำนี้เราทานกันที่ชั้นบนของโรงแรม Good Morning ค่ะ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้จะอยู่ใกล้กับทางชิงช้าสวรรค์มาก ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเกาหลี ซึ่งมีความสูงถึง 65 เมตร มี 36 ตู้ เราสามารถมองเห็นวิวของหาดซกโชได้เลย เดินออกมาจากโรงแรมนิดเดียวเราก็จะเจอหาดแล้วค่ะ โรงแรมใหม่สะอาดทันสมัย และที่เราชอบมากๆก็คือที่พัก ภายในห้องพัก โอ้โห กว้างมาก มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆด้วย เช้านี้ไกด์จะพาเราไปที่อุทยานแห่งชาติโซล็อกซาน ที่เขาโซล็อกซานเนี้ยครอบคลุมพื้นที่ถึง 4 เมือง นอกจากจะมีกิจกรรมปีนเขาแล้วที่โซล็อกซานก็มีวัดชื่อดัง วัดแห่งนี้ชื่อวัดชินฮึงชา เป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาก มีทิวเขา มีทิวทัศน์ที่สวยงาม อยู่ในเมืองซกโช จังหวัดคังวอน วัดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยชินลา เมื่อเราเดินเข้าไปในอุทยานแล้ว เราก็จะพบพระพุทธรูปทองแดงปางมารวิชัยที่งดงาม และมีขนาดใหญ่เรียกว่าธงอิลแดบู ว่ากันว่าเมื่อหิมะละลาย น้ำที่ไหลลงมา จะเป็นน้ำลำธารที่ใสสวยงามมากๆเป็นยังไงสงสัยคราวหน้าต้องมาซะแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปทานอาหารเกาหลีแบบปิ้งย่างกัน ที่นี่เสิร์ฟกันแบบสดๆร้อนๆย่างกันสดๆไปเลย วิธีการทานให้ได้อรรถรสเนี่ยต้องตัดหมูเป็นชิ้นๆ ตัดเนื้อเป็นชิ้นๆ และนำผักสดกระเทียมกิมจิ แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆมาห่อรวมกัน รับประทานคำโตๆแบบสไตล์คนเกาหลีกันเลย
อันนี้ก็จะไม่มีถั่ว
ด้านหลังร้านมีช็อปเอาไว้ให้ซื้อของฝากกันมากมายเลยค่ะ
ใช่เผื่อซื้อไปแจกเขา
อิ่มแล้วไปต่อสวนสนุกเอเวอร์แลนด์กันเลย
เราอยู่ตรง main gate main gate คือตรงนี้นะจ๊ะ ยังไงมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเราอยู่ตรง main gate main gate คือขวาล่าง
มาดูแผนที่ก่อน
มันจะมีเขียนอยู่ main gate ตรงนี้นะคะผมเราสามารถเดินเข้าไปได้เลย ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอสตาร์บัคตรงเนี้ยนะคะผม
มันใหญ่มากจริงๆเลย
ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วครับพริบตาเดียวจริง
ก็เรียกว่าโชคดีมากๆเลย เมื่อลงจากเคเบิลคาร์ปุ๊บ เราก็เจอขบวนพาเหรด หลังขบวนพาเหรดผ่านไป เราก็มาเจอม้าหมุน โอ้ย ถือว่าย้อนอดีตกันน่าดู
พี่สาวม้าหมุน อันนี้ม้า อันนี้ม้า อันนี้หมุน ม้าหมุน
อ๋อ
คุณไม่ได้ศึกษาข้อมูล สยโยสยโยชโย สยองสยอง ยอง อันนี้เหมือนออมเล็ตเหรอนะ มาที่นี่ต้องนั่งเคเบิลมานะคะ มาที่นี่ต้อง
เดินกันต่อก็ยังมีมุมเครื่องเล่นให้เราเลือกได้อีกตั้งหลายอย่างค่ะ
เที่ยวกับ Two Worlds เป็นยังไงบ้างครับ
เที่ยวกับทัวร์นะคะ คือไม่ได้มาแค่ครั้งแรกอะค่ะ ประทับใจมาก เพราะว่าทุกทริปที่มาไม่ว่าจะเป็นเจจูปูซานแล้วก็โซล แต่ครั้งนี้เลือกมาชมใบไม้เปลี่ยนสีก็คือไม่ผิดหวังเลย บริการดีก็คือคำว่า 3D เนี่ยคือดีจริง บริการดีรถดีไกด์ดี แล้วก็ทีมหลังบ้านก็ดี เวลาถามอะไรตอบไวมากค่ะ
พูดถึงบริษัท Two Worlds หน่อยได้ไหมครับผมเกี่ยวกับ Two Worlds คุ้มค่ายังไง
ค่ะ คือทัวร์เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะใครไปเกาหลีเนี่ยก็จะอยากไปเที่ยวทัวร์เพราะว่า ไม่หลอกลวงอะค่ะ คือเที่ยวดีเหมือนที่บอกบริการดีอาหารดีโรงแรมดีคือทุกอย่างดีหมด เพราะฉะนั้นชื่อเสียงของทัวร์เนี่ยค่อนข้างได้รับความน่าเชื่อถือมาก ในกลุ่มเพื่อนๆใครบอกต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมาแล้วมาอีกแล้วจะสังเกตว่าเจอลูกค้าใหม่ๆเนี่ยมาแล้วประทับใจมากก็คือจะชวนเพื่อนมากลุ่มใหญ่ๆแบบ5 คน 10 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะมาเจอเพื่อนๆใหม่สนุกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมากับทัวร์ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็ได้มากกว่าที่ซื้อด้วยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ อ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าทริปที่เรามาเที่ยวเป็นโซลซารักซานเนี่ยค่ะที่นามิ คือถ้าใครมานานแล้ว อย่างพี่เนี่ยเคยมานานแล้วแล้วมาครั้งเนี้ยประทับใจมากคือสวยนามิเปลี่ยนไปสวยมากแล้วก็โดยเฉพาะถ้ามากับทัวร์เนี่ยโรงแรมสุดยอดมากคือห้องที่ได้เนี่ยห้องใหญ่สะอาดสวย ใกล้ทะเลใกล้ชิงช้าสวรรค์ที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วก็ที่สุดยอดเลยคืออาหารเช้าอาหารค่ำดีมากยังไงอยากให้เลือกมาเที่ยวที่โซลค่ะแล้วก็อย่าลืมเที่ยวเกาะนามินะคะ
โดยเฉพาะคนไทยก็ไป
มีต้นคริสต์มาสด้วย
บรรยากาศยามค่ำคืนใกล้กับโรงแรม เดินกันแบบสบายๆ เราพักที่เทเวอร์ลอดสะอาดทันสมัยอยู่กลางกรุงโซลกันเลย วันนี้เป็นวันเที่ยวอิสระ
ฮัลโหล เช้านี้ที่กรุงโซลค่ะ เราพักที่ทาวเวอร์ลอดนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ ก็จำชื่อไม่ได้ไงคะ
ไปตลาด
เราไปตลาดค่ะ ตลาด กังคามโย โยเยอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเอารูปมาให้ดูนะคะ อันนี้เราใช้การเดินเท้าค่ะ เพราะว่าการทำศึกต้องเดินเท้าก่อนค่ะ
It's left and then right at the end of the street and just keep going straight.
โอเค อะไรเขาเรียกนะก๋วยจั๊บยอดนิยมที่เยาวราช ที่รู้จักวัดแมนแถวปทุม อันนี้เราอยู่โซลขาดไม่ได้ ตลาดมือสอง ขานี่แบบนี้ค่ะ ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวาไปทางไหนดี เนี่ยค่ะปุ๊บปุ๊บ10 บาท20 บาทค่ะ ถูกมาก รองเท้าก็มีค่ะ ใส่ได้ไม่ได้ซื้อไปได้เลยค่ะ 10 บาท
วางแผนแล้ววันนี้เราจะเดินเล่นตลาดมือสองกัน ที่นี่จะมีเสื้อกันหนาว มีรองเท้า มีกระเป๋าที่ราคาไม่กี่พันวอน ซึ่งหาไม่ได้แล้วนะคะ
ถึงแล้วตลาดมือสองที่โซลค่ะ สุดลูกหูสุดตาค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้จะเดินไหวหรือเปล่า แต่ก็จะพยายาม
찢어진 것 같은데? 뭔가 그 동작이 찢어진 것 같은데?
มันต้องให้คนชิม
นี่เป็นร้านดังนะคะ
นอกจากตลาดที่มีอาหารแห้งจำหน่ายแล้ว ถ้าเดินไปเรื่อยๆ สักพักนึง เราก็จะเจอตลาดอีกตลาดนึงจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเป็นตลาดที่มีร้านอาหารที่เป็นบ้านๆเต็มไปหมดเลย รวมถึงร้านอาหารที่ได้รับความนิยม มากมาย มีผู้คนเข้าคิวรอกันเพียบ ร้านนี้ได้มิชลินสตาร์ด้วย บายบายกับใบไม้เปลี่ยนสีจ้า